เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand อ่ะ มาว่ากันด้วยเรื่องเอาพระนำดีกว่า เราจะต่อสายไปที่ผอ.สำนักพระพุทธนะครับ
ค่ะคุณพนมศรศิลป์นะคะ
ศุกร์ที่ 2 ธันวาคมสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ แตะมือกับกรมสืบสวนคดีพิเศษ
ค่ะ DSI
และน่าจะมีตำรวจด้วย
ค่ะ
เดินเข้าวัดพระธรรมกายอีกครั้งนะครับแต่ครั้งนี้มีพระนำคณะเดินเข้าวัดโดยเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี
ค่ะ ค่ะในพื้นที่พอดี
ผลของการ เอาพระเดินนำเข้าวัดพระธรรมกายอีกครั้งนั้นเป็นอย่างไร
ค่ะ
เราจะไปกันที่คุณพนมศรศิลป์ผอ.สำนักพระพุทธครับ
ค่ะ ว่าตกลงเป็นอย่างไรมากนะบ้างนะคะณวันนั้นค่ะ
สักครู่หนึ่ง เอาละครับ
ไปกันที่คุณพนมศรศิลป์ค่ะผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะสวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับ
ค่ะ
เดินเข้าวัดพระธรรมกายรอบใหม่ 2 ธันวามีพระนำมานะครับ เข้าใจว่าวันนั้น ได้พบกับผู้ช่วยเจ้าวาด3 องค์ด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดที่ดูเหมือนมีอำนาจเต็มไหมครับดูแล้วเท่าที่สังเกต
มี ครับ
มีอำนาจเต็มนะฮะ
มีอำนาจเต็มนะคะ
มีครับท่านมี
มีอำนาจเต็มนั่นหมายความว่าได้รับการมอบอำนาจให้มาตกลง อะไรบางประการอย่างนั้นเหรอฮะ
ในวันนั้นนะครับเราก็ได้พบกับผู้ช่วยเจ้าอาวาส3ท่านนะครับซึ่งเป็นพระ
ครับ
ค่ะ
ราชคณะชั้นสามัญนะครับเนื่องจากท่านแจ้งว่าผู้รักษาการเจ้าอาวาสท่าน
ครับ
ไปต่างจังหวัดครับผม
อ๋อพระทัตตชีโวรักษาการเจ้าวาดนั้นไปต่างจังหวัดนะฮะ
ไปต่างจังหวัด
ครับผม
ครับแล้วก็ ที่ว่ามีอำนาจเต็มนั้นหมายความว่าเป็นตัวแทนในการยื่นข้อเสนออะไรบางประการแทน พระธัมมชโยอย่างนั้นใช่ไหมยื่นข้อเสนออะไรบ้างครับคุณพนมครับวันนั้นครับ
ในวันนั้นนะครับก็ได้มีข้อ เสนออยู่2เรื่องหลักๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือ ข้อที่1ก็คือ ขอหลักประกันในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ข้อที่ 2ก็คือขอความเป็นธรรมจากส่วนราชการนะครับก็เป็นเรื่องที่ปรากฏทางสื่ออยู่แล้วครับผม
ครับ ครับครับไอ้เรื่องขอความเป็นธรรมนั้นมัน ก็คงไม่มีอะไรสักกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสาระจะอยู่ในจะอยู่ที่ข้อแรกนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
นั่นก็คือถ้ามอบตัวแล้วต้องได้รับการประกันตัวทันทีถูกไหมฮะ
ครับผม
อันนี้เป็นเงื่อนไขเลยใช่ไหมคะ
ในรายละเอียดนี้ยังไม่ได้พูดขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเขาต้องการที่จะทราบหลักประกันว่าถ้าหาก
อืม
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วทาง รัฐของเราเนี่ยจะให้หลักประกันได้อย่างไรนะครับ
ครับครับแต่ว่า
อืม
จะใช้วลีอย่างไรก็แล้วแต่ก็เข้าใจกันโดยนัยยะว่าอยากได้รับการประกันตัวทันทีเมื่อเข้ามอบตัวประมาณนั้น
ครับผม
ทีนี้ทราบว่า ตำรวจตัวแทนตำรวจที่ร่วมกับคณะไปด้วยนั้นค่อนข้างจะไม่เห็นด้วยจะไม่รับอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
วันนั้นจะไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจครับจะเป็นเจ้าหน้าที่ ดีเอสไอ ที่เข้าไปให้ข้อมูลในข้อกฎหมายครับผมจะเป็นเจ้าหน้าที่
เท่านั้นนะฮะ อ๋อ
อืม
ดีเอสไอ ครับเป็นผู้แทนจาก ดีเอสไอ ซึ่งทางท่านอธิบดี ดีเอสไอ ได้กรุณาให้มอบหมายให้ไปกับผมครับผม
ครับ ครับครับทีนี้ทราบว่าเมื่อกลับออกจากวัดนั่นนะฮะก็มีการหารือกัน เมื่อวันเสาร์หรือวันไหนครับ
เราไป ครับผมก็มีการหารือกันครับผม
เมื่อวันเสาร์ที่3ก็จะมีสำนักพระพุทธมี ดีเอสไอ แต่คราวนี้จะมีตำรวจมาร่วมหารือด้วยใช่ไหมฮะ
ผมได้ไปหารือก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปในวัดพระธรรมกายครับได้ไปหารือกับผู้ใหญ่และก็มีผู้แทนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีทาง ดีเอสไอ โดยท่านอธิบดีครับผมและก็มี ครับมีทางผมครับก่อนที่จะเข้าไปแล้วครับท่าน
หารือ ก่อนที่จะเข้าวัด
ที่นั่งครับผมก่อนที่จะเข้าไปครับ
ออกจากวัดแล้วยังหารือกันอีกไหมครับ
ได้มีการหารือกันในทางโทรศัพท์ครับผม
ทางโทรศัพท์นะฮะ
ครับผม
ก็ทั้งสำนักพระพุทธทั้ง ดีเอสไอ แล้วก็ทั้งตำรวจด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผม
เป็นการกำหนดท่าทีว่าจะรับไม่รับได้ขนาดไหนเรื่องขอหลักประกันในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนี่ก็คือประเด็นหลัก
ค่ะมีความชัดเจนหรือยังคะหลังจากการหารือในครั้งที่ผ่านมาล่าสุดอะค่ะ
ประเด็นหลักครับผม อย่างนี้นะครับผมเนื่องจากว่าเรามีข้อสงสัยบางประเด็นอย่างเช่นว่าตกลงแล้วใครเป็นผู้รักษาการเจ้าวาดกันแน่เพราะว่าในวงสนในวงเจรจาที่วัดพระธรรมกายนั้น
ครับ
ทางท่านก็ได้เหมือนกับจะบอกเราว่าพระสุธรรมญาณวิเทศนะครับ
ครับ
เป็นผู้รักษาการนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ที่หลักฐานที่เรามีก็คือท่านพระตชีโวหรือว่าท่านเจ้าคุณพระ ราชนะครับ
ภาวนาจารย์นะ
ภาวนาจารย์ครับผม
ค่ะ
ครับ ก็คือถ้าดูหลักฐานของทางคณะปกครอง ก็จะระบุชื่อพระทัตตชีโวเป็นรักษาการเจ้าอาวาสแต่วันนั้นผู้ช่วยเจ้าอาวาสเขาบอกกับคณะของเราว่าพระสุธรรมเป็นผู้รักษาการประมาณนั้น
ครับผมครับผม
ก็เกิดข้อสงสัยอยู่
ผมก็ได้ติดต่อไปที่ทางเจ้าคณะจังหวัดนะครับท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนสุธีนะครับให้
ครับ
ค่ะ
ท่านได้กรุณาช่วยตรวจสอบให้ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนะครับว่าขอความชัดเจนและขอเอกสารหลักฐานนะครับเราก็ได้รับเอกสารมาเมื่อวานนี้ครับ
ครับ
และก็ผมก็ได้คุยกับทางเจ้าคณะจังหวัดโดยตรงเลยครับผม
ค่ะ
ครับครับ
เราก็ได้ทราบข้อเท็จจริงบางประการนะครับว่า คำสั่งของเจ้าคณะตำบลคลองสี่ที่ตั้งท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาจารย์นั้นนะครับก็เป็นคำสั่งที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตั้งตามกฎ
อืม
มหาเถรสมาคมฉบับที่19ปี36นะครับ
ครับ
ค่ะ
โดยใช้อำนาจตามข้อ5นะครับแต่ทีนี้ไอ้ที่
ครับ
มีความเข้าใจกันว่าแล้วพระสุธรรม ญาณวิเทศนั้น เป็นคำสั่งอะไรนะครับเราก็ได้ตรวจเช็คจากเอกสารนะครับก็เป็นคำสั่งที่ทางวัดพระธรรมกายได้ออกคำสั่งขึ้นมาเนื่องจากว่า
ค่ะ
เจ้าอาวาส ไม่อยู่หรือว่าอยู่แต่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้คือผู้รักษาการนะครับท่านทัตตะท่านก็ได้ตั้งไว้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
โดยมีผลวันที่16พฤศจิกาถึงวันที่13ธันวานะครับมีคำสั่ง
13 ธันวา
อ๋อ
ลงวันที่15พฤศจิกานะครับโดยท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาจารย์ท่านได้ ตั้งผู้รักษาการแทนท่านนะครับ
ครับ
ค่ะเป็นการถือว่าเป็นการตั้งชั่วคราวในระหว่างที่
ครับครับ
ตั้งชั่วคราว
ไม่อยู่ที่วัดหรือไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะเท่านั้นเอง
ครับผมครับผมและทีนี้ทำไมทางราชการเราไม่ทราบเนื่องจากว่า
อืม
ในกฎข้อนี้นะครับในกฎข้อที่7นี้นะครับกฎมหาเถรสมาคมที่ว่านี้นะครับ ถ้าไม่เกิน30วันเขาก็ยังไม่ได้รายงานเจ้าคณะจังหวัดครับ
ครับ
เจ้าคณะจังหวัดท่านก็ยืนยันว่าเขาสามารถดำเนินการได้และพอเราลงไปดูในรายละเอียดแล้วถึงได้ทราบครับผม
อืม
อ๋อครับครับ
อืม
ถ้าว่ากันตามกฎหมายนะครับก็ต้องถือว่าพระทัตตชีโวเป็นรักษาการเจ้าอาวาสกรณีของพระสุธรรมนั้นเป็นเรื่องของการตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนรักษาการเจ้าอาวาส
ครับผม ใช่ครับผม ชั่วคราว ครับผมครับผมขอบพระคุณครับชัดเจนครับ
ถ้าตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนไม่เกิน30วันก็ไม่ต้องรายงานตามขั้นตอน
ครับผมครับผม
ดังนั้นเจ้าคณะซึ่งเป็นคณะปกครองทางสงฆ์เนี่ยก็จะไม่ทราบเลย
ครับผม
เพราะว่าคำสั่งนี้ก็คือ16พฤศจิกาถึง13 ธันวามันยังไม่ครบเดือนถูกไหม
อืม 3 ธันวาคมเท่านั้น
ครับผมครับ
ไม่ต้องรายงานเมื่อไม่ต้องรายงานเจ้าคณะตำบลคลองสี่จึงไม่ทราบเมื่อถามกี่ทีกี่ทีก็ยังยืนยันว่าพระทัตตะนั้นก็จะเป็นผู้รักษาการ
รักษาการ
ครับผมครับ
ประมาณนั้นนะฮะ
อืม
ทีนี้เอาละข้อสงสัยนี้หมดแล้ว
เป็นการตั้งชั่วคราวครับผม
อ่ะงั้นก็เคลียร์แล้วใช่ไหมคะข้อสงสัยในจุดนี้
ข้อสงสัยนี้จบแล้วแล้วอย่างไรต่อฮะ
จบนะครับผม
ต้องทำยังไงต่อคะตรงนี้เคลียร์แล้วค่ะ
ครับผม
แล้ว
ในขณะนี้เราก็ติดต่อที่จะขอพบท่านทัตตะครับผมทัตตะชีโวหรือว่าพระราชภาวนาจารย์นะครับที่
อืม ค่ะ
ผมได้คุยกับทางเจ้าคณะจังหวัดนะครับขอในช่วงสัปดาห์นี้นะครับท่าน
อ๋อสัปดาห์นี้นะฮะ
กำลังเจรจาให้อยู่ครับผม
ครับทีนี้ทางพระทัตตะก็อาจจะเกี่ยงงอนเล็กๆกันนะครับเพราะทราบว่าทางตำรวจเนี่ยได้ไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีเอากับพระทัตตชีโวในฐานะรักษาการเจ้าอาวาส ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ไม่นำตัวพระลูกวัดก็คือพระธัมมชโยมาส่งมอบให้กับเจ้าที่ตามหมายจับประมาณนั้น จะเป็นอุปสรรคจะเป็นข้อเกี่ยงงอนที่ทำให้ไม่ได้เจอกันหรือไม่หรืออย่างไรครับ
ครับผม ในประเด็นนี้เราก็เป็นข้อห่วงใยเหมือนกันครับทางเจ้าคณะจังหวัดท่านก็คงจะต้องใช้อำนาจทางการปกครองคณะสงฆ์นะครับที่จะ
ครับ
บังคับ ใช้กฎหมายทางการปกครองของสงฆ์นะครับผม
ครับบังคับให้ต้องมาเจอกัน
อืม
ครับผม
ต้องคุยถ้าขอพบไม่ให้พบก็ต้องใช้อำนาจทางคณะสงฆ์ล่ะ
ครับผม
อืม
ซึ่งท่านเจ้าคณะจังหวัดปทุมก็ยืนยันตามนั้นนะครับว่าจะเล่นไม้แข็งแหละถ้ายังไม่ยอม
ในรายละเอียดนะครับท่านก็ได้บอกเบอร์โทรศัพท์ไว้อยู่นะครับถ้าหากทางคุณดนัย ต้องการที่จะได้ข้อมูลเพิ่มเติม ครับผม
ได้ครับได้ครับคำถามสุดท้าย
โอเค
ครับผม
ครับก็คือ
ครับ
ประเด็นก็คือว่าถ้ามอบตัวแล้วไม่ได้รับการประกันตัวต้องถูกปลดผ้าเหลืองเลยใช่ไหมครับตามกฎกติกานะครับ
ครับตามที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านวิษณุท่านได้กรุณาได้ให้ข้อมูลไปนะครับผม
โอ
อืมค่ะตามนี้
เค ถ้ามอบตัวแล้วไม่ได้รับการประกันตัวก็ต้องปลดผ้าเหลืองทันทีนี่ก็คือข้อต่อรองขอประกันตัวทันทีนะครับ
ครับผมครับ
จะอย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องดูอีกช็อตหนึ่งภายในสัปดาห์นี้จะขอพบท่านทัตตะนะครับเอาละครับ
ครับผม
ก็ต้องรอดูอีกที
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะผอ.
ครับผม ขอบคุณครับคุณ
คะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดนัยคุณอมรรัตน์ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณพนมศรศิลป์ค่ะผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะ
ครับต้องกราบขอบพระคุณจริงๆอ่ะ
ค่ะ ไปพักกันก่อนดีกว่านะคะพักกันสักครู่ค่ะ